สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเนื้อหาเรื่องสถิติ วันนี้นักเรียนยังอยู่กับครูดิว ครูรุ่งโรจน์ติดมาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตไป ทั้งในแง่ของค่าเฉลี่ยเลขคณิตเบื้องต้น และการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตหมายถึงอะไร ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่ากลางทางสถิติที่ได้จากการเฉลี่ยข้อมูลทั้งหมด ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือว่าค่าเฉลี่ยเป็นค่ากลางที่เหมาะสำหรับข้อมูลที่ไม่ได้มีค่าใดค่าหนึ่งที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าค่าอื่นอย่างผิดปกตินะครับ อย่างที่บอกกันไปว่าครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ไป ในวันนี้ครูจะขอขยับไปที่การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่กันบ้าง แต่จะขอพูดในกลุ่มที่ข้อมูลเหล่านั้นไม่ได้จัดกลุ่มนั่นเอง ทำไมถึงต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดเสียก่อน เพราะมีความต่อเนื่องกับเมื่อครั้งที่แล้วมากเลยนะครับสำหรับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม ถ้านักเรียนทุกคนยังทราบกันดี มันก็คือการนำข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่มาใส่ลงในแต่ละแถว โดยที่ไม่ได้มีการกำหนดอันตรภาคชั้นอย่างเป็นช่วงนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบนี้นั้น นักเรียนต้องเข้าใจสัญลักษณ์เหล่านี้ก่อน มี f แล้วห้อยตัว k และมี x ห้อยด้วยตัว k สองตัวนี้จะปรากฏอยู่ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ครับ ทั้งแบบไม่จัดกลุ่มและแบบจัดกลุ่มเป็นอันตรภาคชั้น f ห้อย k หรือที่หลังจากนี้ครูจะเรียกว่า fk หมายถึงความถี่ เหมือนที่เราพูดเกี่ยวกับการสร้างตารางแจกแจงความถี่เลยครับ ว่าความถี่จะใช้อักษร f หรือว่า frequency ในการแทนความถี่ของอันตรภาคชั้นที่ k ถ้านักเรียนอยากหาความถี่ของอันตรภาคชั้นที่ 1 นักเรียนก็เขียน f แล้วห้อยเลข 1 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในขณะที่ x ห้อย k หรือที่ครูจะกล่าวว่า xk จะหมายถึงจุดกึ่งกลางชั้นของอันตรภาคชั้นที่ k ซึ่งในที่นี้จะเห็นว่าข้อมูลแบบไม่จัดกลุ่มจะมีข้อมูลที่ปรากฏเป็นค่าใดค่าหนึ่งเพียงแค่ค่าเดียว ฉะนั้นจุดกึ่งกลางชั้นก็คือค่าของข้อมูลในชั้นที่ k นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม ทั้งจากประชากรและจากกลุ่มตัวอย่างจะมีวิธีการหาที่เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสัญลักษณ์เล็กน้อย เช่น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากร หรือก็คือมิวจะมาจากผลรวมของความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้นทั้งหมด แล้วหารด้วยจำนวนความถี่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ หรือก็คือ summation fx เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง k ส่วนด้วย summation f นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ครูจะย่อเป็นแบบนี้นะครับ summation fx ส่วนด้วย summation f ซึ่งจริงๆแล้ว summation f หรือก็คือผลรวมของความถี่ทั้งหมดจริงๆแล้วก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นเอง นักเรียนอาจจะได้ยินทั้งแบบที่เป็นส่วนด้วย summation f หรือส่วนด้วย m ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนได้ศึกษาผ่านตำราจากสำนักพิมพ์ไหนนะครับ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนมิวเป็น x bar เปลี่ยน x ใหญ่เป็น x เล็กนะครับ ส่วนรายละเอียดที่เหลือยังคงเหมือนเดิม ตามนี้นะครับ นี่คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าว่า พวกเราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนี้มากแค่ไหนนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ครับ จากการสอบถามอายุของนักเรียนกลุ่ม 1 เป็นดังนี้ 14 16 14 17 16 14 18 และ 17 จงหาค่าเฉลี่ยของอายุนักเรียนกลุ่มนี้ ถ้านักเรียนใช้วิธีการในครั้งที่แล้ว นักเรียนก็แค่นำข้อมูลทั้งหมดมาบวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ซึ่งในที่นี้มีจำนวนข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 8 จำนวนถูกไหมครับ เมื่อนักเรียนนำข้อมูลทั้งหมดมารวมได้เท่าไหร่หารด้วย 8 ก็ได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเช่นกัน แต่เนื่องจากในครั้งนี้เราพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม แปลว่านักเรียนต้องสร้างตารางแจกแจงความถี่ ลองดูนะครับ อย่างเช่นณตอนนี้ข้อมูลที่มีคืออายุ ครูก็กำหนดให้ x เป็นอายุ ในขณะที่จำนวนนักเรียนก็จะสมมุติให้เป็นความถี่นั่นคือ f ลองดูนะครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง อายุ 14 ปี มีจำนวนหรือว่าความถี่เป็น 3 ถูกไหมครับ มี 3 คน ในขณะที่ 16 มีความถี่อยู่ 2 ต่อไปครับ 17 มีความถี่คือ 2 และสุดท้าย 18 ครับ มีความถี่คือ 1 เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมครูถึงกล้าสมมุติว่าอายุเป็น x เพราะจากข้อมูลจะเห็นว่าเราไม่ได้จัดกลุ่มออกมาเป็นอันตรภาคชั้นหรือเป็นช่วงอย่างชัดเจน แสดงว่าข้อมูลที่ปรากฏในแต่ละแถวนั้นจะเป็นจุดกึ่งกลางชั้นด้วยนะครับ ทีนี้เรามาหาส่วนประกอบในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตให้ครบถ้วนกันเลยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น summation ของ f หรือก็คือผลรวมของความถี่ทั้งหมดซึ่งในที่นี้เราเพิ่งบอกไปว่ามีอยู่ 8 ผลรวมของความถี่ทั้งหมดเป็น 8 ต่อมาครับเราต้องหาผลคูณของความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้นให้ได้ อย่างที่เห็นนะครับแถวแรก x เป็น 14 f เป็น 3 แปลว่า fx ของเราจะเท่ากับ 14 คูณ 3 ได้ 42 เห็นไหมครับไม่ยากเนาะต่อมาครับ x เป็น 16 f เป็น 2 แปลว่าจะได้ fx เท่ากับ 16 คูณ 2 ได้ 32 นะครับ ถัดมา 17 คูณ 2 ได้ 34 และสุดท้าย 18 คูณ 1 ได้ 18 นะครับจากนั้นนักเรียนก็หาผลรวมหรือก็คือ summation ของ fx ออกมาก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนี้นะครับคิดเลขกันถูกหรือเปล่าเอ่ยถ้าเรียบร้อยแล้วส่วนประกอบทุกอย่างครบแล้ว summation fx มา summation f มานักเรียนก็จะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้แล้วนะครับก็หยิบมาเลยครับจากสูตร x bar เท่ากับ summation fx ส่วนด้วย summation f อย่างที่เห็นนะครับใช้ x bar เพราะเป็นแค่นักเรียนกลุ่มหนึ่ง โจทย์ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นประชากรแต่โจทย์บอกเป็นกลุ่มหนึ่งแสดงว่าเป็นตัวแทนของหลายๆกลุ่มครูก็เลยใช้ x bar นะครับจากนั้น summation fx กับ summation f เราหามาได้แล้วแทนค่าเข้าไปเลยจากนั้นก็คิดเลขตามปกติครับ126 หารด้วย 8 จะได้ผลลัพธ์เป็น 15.75 นั่นเองนะครับเราก็จะได้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับว่าค่าเฉลี่ยของอายุของนักเรียนกลุ่มนี้จะเท่ากับ 15.75 ปีตามทันนะครับ นี่แค่ตัวอย่างที่1นะครับจะเห็นว่าเราสามารถใช้วิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มก็ได้นะครับมาดูกันที่ตัวอย่างที่2ครับ ข้อมูลต่อไปนี้เป็นคะแนนสอบกลางภาควิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน 20 คนเป็นดังตารางนี้นะครับมีตั้งแต่ 5 คะแนน 6 คะแนน 7 คะแนน 8 คะแนนและ 9 คะแนนโดยที่ในแต่ละคะแนนนี้มีจำนวนที่อาจจะเหมือนหรือต่างกันแต่จำนวนก็เป็นไปตามนี้นะครับแต่สิ่งที่โจทย์ใจดีมาหน่อยคือเขาบอกมาเลยว่าข้อมูลนี้มีทั้งหมด 20 คน แปลว่าเราไม่ต้องหาให้เสียเวลาแล้วครับว่า summation ของ f จะเท่ากับ 20 นั่นเองแต่เรามาดูสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะครับซึ่งก็รู้กันอยู่เราเรียนเรื่องค่าเฉลี่ยนะครับก็ต้องหาค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มนี้นั่นเองนะครับมาเรามาลุยกันเลยดีกว่า เขียนเพื่อความอุ่นใจครับ summation ของ f เท่ากับ 20 จากนั้นเราก็เริ่มมาหาผลคูณของ f กับ x กันนะครับ ก็คิดเลขสบายๆเลย5คูณ2ได้ 10 6คูณ4ได้ 24 นักเรียนจะนำ f คูณ x ก่อนหรือเอา x คูณ f ก่อนก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าการคูณสลับที่กันได้เนาะ7คูณ7ได้ 49 8คูณ2ได้ 16 และ9คูณ5ได้ 45 เมื่อนักเรียนได้ผลคูณครบเป็นที่เรียบร้อยในทุกชั้นแล้ว นักเรียนก็หาผลรวมออกมาก็จะได้ออกมาเป็น summation ของ fx เรียบร้อยครับ จากนั้นหาค่าเฉลี่ยกันต่อเลย ถ้านักเรียนจำสูตรได้ นักเรียนแทนค่าเลยด้วยความรวดเร็วไม่ต้องรอครูก็ได้นะครับ จะได้ออกมาเป็น 144 หารด้วย 20 จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ 7.2 หรือก็คือค่าเฉลี่ยของคะแนนของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับ 7.2 คะแนนนั่นเองครับทำทันอยู่เนาะ โจทย์ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าที่เหลือที่ครูเตรียมมาเนี่ยจะยากขึ้นหรือเปล่านะครับ มาดูที่ตัวอย่างที่ 3 ครับ ตารางแสดงจำนวนวันลาพักร้อนของพนักงานบริษัทกลุ่มหนึ่งใน 1 ปีที่ผ่านมา ให้หาค่าเฉลี่ยของจำนวนวันลาพักร้อนของพนักงานกลุ่มนี้ มา โอ้มีตั้งแต่ไม่มีวันลาเลย 1 วัน 2 วันไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงลา 8 วันใน 1 ปีนะครับ โดยที่ในแต่ละช่วงหรือแต่ละชั้นจะมีความถี่เป็นดังนี้นะครับ เหมือนเดิมเราจะหา summation ของ f กันก่อนนะครับ3บวก10บวก7บวก11บวก15บวก19บวก27บวก20บวก13 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 125 นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมหาผลคูณของจุดกึ่งกลางชั้นกับความถี่ ซึ่งใน 3 ตัวอย่างที่ครูได้กล่าวมานี้ จะเห็นว่าครูไม่พูดว่าจุดกึ่งกลางชั้นเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะอย่างที่โจทย์ได้กำหนดมาแล้วนะครับ ว่าในแต่ละแถวแต่ละแถวที่กล่าวถึงข้อมูลเนี่ยเราไม่มีอันตรภาคชั้นอย่างชัดเจนหรือไม่ได้มีข้อมูลเป็นช่วง แปลว่าข้อมูลที่ปรากฏเป็นค่าเป็นค่านี้ คือจุดกึ่งกลางชั้นนั่นเอง ฉะนั้นขอให้นักเรียนได้ทราบเลยนะครับว่าถ้าเจอตารางในลักษณะนี้ นักเรียนกำหนดได้เลยว่าความถี่ให้เป็น f และข้อมูลที่เหลืออยู่ในอีกแถวหนึ่งเป็น x ได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาหาผลคูณของ fx กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มเลยครับแถวแรก0คูณ3ได้0 1คูณ10ได้10 2คูณ7ได้14 3คูณ11ได้33 คูณเช่นนี้ไปจนครบทุกแถวนะครับ ลองดูนะครับ 60 95 ได้เป็น 162 140 และ 104 จากนั้นหาผลรวมให้เรียบร้อยครับ ได้ออกมาเป็น 618 นะครับ จากนั้นหาค่าเฉลี่ยตามปกติเลยครับ แทนค่าเข้าไปเลย summation fx หารด้วย summation f ออกมานะครับ พอหารออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 4.944 นั่นเอง นะครับเป็นเท่ากับนะครับคำตอบน่าจะตรงกันเนาะดังนั้นค่าเฉลี่ยของจำนวนวันลาพักร้อนของพนักงานกลุ่มนี้จะเท่ากับ 4.944 วัน ฟังดูแล้วมันอาจจะแปลกๆนะครับนี่ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งที่ว่าถ้าเราเจอข้อมูลในลักษณะนี้เราอาจจำเป็นที่เลือกใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็ได้นะครับเพราะเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่า 4.944 วันคือกี่วันเราอาจจะปัดเป็น 5 วันก็ได้ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ต่อนะครับนี่คือแค่ขั้นตอนที่ 2 ของกระบวนการทางสถิติที่นำเสนอเฉยๆนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับตัวอย่างที่ 4 น้ำหนักเป็นกิโลกรัมของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ครับมีตั้งแต่ 23 26 28 30 32 ข้อมูลไม่ได้เรียงกันนะครับแต่ไม่เป็นผลเพราะว่าเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มก็จะสบายเรานิดนึงเพียงแต่ว่าถ้าดูในคอลัมน์ขวามือ มีตัว A โผล่มานะครับมีตัวแปรแสดงว่าเขาต้องถามอะไรแน่ๆแหละเนาะเขาบอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยของน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มนี้เป็นดังนี้นะครับเขาอยากรู้ว่า A มีค่าเท่าใดแปลว่าเราต้องรู้ให้ได้ซะก่อนนะครับว่าค่าเฉลี่ย มายังไงนะครับ เหมือนเดิมครับตอนนี้เราต้องกำหนดก่อนว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยแทนด้วยจุดกึ่งกลางชั้นเลยก็คือ x ในขณะที่จำนวนนักเรียนหรือว่าความถี่เราก็กำหนดให้เป็น f ไปได้เลยเราทำเท่าที่ทำได้ครับณตอนนี้เราหาความถี่ของข้อมูลทั้งหมดมาเสียก่อนโดยการนำ4บวก6บวก5บวก a บวก1อะไรบวกกันได้ก็บวกกันครับตัวเลขบวกกันได้16บวกกับ a ก็ติด a ไว้นะครับในขณะที่ผลคูณของ f กับ x หรือว่า fx คูณเลขตามเดิมเลยครับ23คูณ4 92นะครับ26คูณ6 156ก็คูณกันเข้าไป28คูณ5ได้140 30คูณ a ติดไว้นั่นแหละ 30a และสุดท้าย32คูณ1ก็ได้32จากนั้นเราหาผลรวมของ fx ทั้งหมดออกมาเลยนะครับก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ติดตัวแปรหน่อยไม่เป็นไรเพราะเราจะนำไปดำเนินการอยู่แล้วนะครับทีนี้กลับเข้าเรื่องของเราโจทย์กำหนดค่าเฉลี่ยมาแล้วถูกต้องไหมครับโจทย์กำหนดมาแล้วเราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับโจทย์ให้ค่าเฉลี่ยหรือว่า x bar มาเราได้ summation f มาได้ summation fx มาถึงจะติดตัวแปรก็เถอะเราก็น่าจะพอทำอะไรกับเจ้าสิ่งเหล่านี้ได้นะครับก็แทนค่าเข้าไปเลย x bar เป็น 27.5 โจทย์กำหนดให้แล้ว ในขณะที่ summation fx และ summation f เราเพิ่งคำนวณไปจากตารางเมื่อสักครู่นี้ได้ออกมาเป็น 420 บวก 30a ส่วนด้วย 16 บวก a จากนั้นอย่างที่เห็นมันคือสมการธรรมดาเลยครับสมการตัวแปรเดียวเราแก้สมการตามปกติมี 16 บวก a หารอยู่เราก็ย้ายไปอีกข้างหนึ่งของสมการด้วยการคูณนั่นเองพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกใช้คำว่าคูณด้วย 16 บวก a ทั้งสองข้างของสมการจะดีกว่านะครับได้ออกมาเป็นฝั่งซ้าย 27.5 คูณกับ 16 บวก a ในขณะที่ฝั่งขวาจะเหลือแค่ 420 บวก 30a จากนั้น 27.5 คูณอยู่กระจายเข้าไปในวงเล็บเลยครับ กลายเป็น 440 บวก 27.5a ช่วยคิดเลขให้แล้วนะครับ ฝั่งขวาไม่ได้ทำอะไรติดเอาไว้ที่เดิม จากนั้นอยากรู้ a อะไรที่เป็น a นำไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ไม่ใช่ a ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่อย่างที่เห็น 30a มากกว่า ฉะนั้นครูย้าย 27.5a ไปที่ฝั่งขวามือแล้วกัน แล้ว 420 จะย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายมือด้วยการกระทำตรงข้ามนะครับ ได้ออกมาเป็น 440 ลบ 420 จะเท่ากับ 30a ลบ 27.5a จากนั้นนักเรียนก็คิดเลขแต่ละฝั่งให้เรียบร้อย ฝั่งซ้าย 20 เลขง่ายๆนะครับ ในขณะที่ฝั่งขวากลายเป็น 2.5a จากนั้นโจทย์อยากรู้ว่า a เป็นเท่าไหร่ อะไรที่ไม่ใช่ a ก็ย้ายไป a คูณกับ 2.5 อยู่ 2.5 จากคูณย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นหารถูกไหมครับ กลายเป็น 20 หารด้วย 2.5 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 8 8 เท่ากับ a หรือก็คือ a เท่ากับ 8 นั่นเองนะครับ ดังนั้นแปลว่า a ของเราที่ต้องการจะเป็น 8 นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ จะเห็นว่าไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรนะครับ เพราะก็คือการนำข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ มาใส่ในตารางแจกแจงความถี่ แล้วคำนวณตามปกติ นักเรียนสามารถเลือกใช้วิธีการได้ทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นการนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกันด้วยการบวก แล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมด หรือจะนำข้อมูลไปลงในตารางแจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม แล้วใช้หลักการคูณ ระหว่างความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้น แล้วหาผลรวม จากนั้นค่อยหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็ได้เช่นกัน วิธีการนี้จะถูกนำไปใช้ในครั้งถัดไปกับหัวข้อค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก และค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม ซึ่งใช้แนวคิดเดียวกันนะครับ และที่สำคัญครั้งก่อนเคยบอกไปว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก มีความสำคัญกับพวกเราเป็นอย่างมาก เราจะมาลองดูกันว่า วิธีการคิดเกรดเฉลี่ยที่พวกเราเคยเห็นเกรดเฉลี่ยส่วนตัวของตัวเองมาเนี่ยคำนวณกันยังไง มีวิธีคิดยังไง แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน